กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันด้วยนะคะในใน Facebook
จ้ะ ลืมอีกวัดหนึ่ง
ยังไงคะอาจารย์อะไรคะ
<laughs> วัดเทพสอนธรรมรามนะครับมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพระอาจารย์วัดบางพลัดอ่ะที่ท่านสั่งจองทองคำ
อ๋อ ยังไงคะ พระ อ๋อพระอาจารย์ที่
อ่าจองจองจองผ่านผมไป
เคยโทรเข้ามาในรายการถูกไหมคะ
ใช่ตอนนี้มันสิบสามองค์ทั้งหมดนะแต่ทีนี้เนี่ยท่านอาจารย์ท่านบอกว่ารุ่นเฉพาะทองคำอ่าท่านอาจารย์เทียนชัยเนี่ยจะบอกว่าเฉพาะทองคำนะ
พระอาจารย์เทียนชัย ค่ะเฉพาะทองคำอย่างเดียว
จะเสกให้หนึ่งพรรษา
โอ้โหหนึ่งพรรษาเลยเหรอ
ถูก
ดีมาก
จริง
สุดยอด
แล้วผมก็ยังคิดอยู่เอ๊ะอย่างนี้ผมก็ซื้อในเมื่อท่านจะเสกหนึ่งพรรษาผมก็ผมเห็นคนไปขอพระกริ่งท่านเยอะอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
เออผมผมก็เอ๊ะทำไมต้องขอวะ
อ่า
ความรู้สึกในใจเราทำไมต้องขอทำไมไม่จ่ายตังค์ร้อยกว่าบาทเอง
แล้วไม่ไม่ไม่ ไม่บูชามาไม่เช่ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอืมบรรดาลูกศิษย์ท่านบางคนอะไรอย่างเงี้ยขอได้ไหมขอได้ไหม
อ๋อ อืม
ก็เลยมีความคิดว่าแม่จะทำสักพันหนึ่งไหมเนื้อผงนะเนื้อผง
<chuckles> เอางั้นเลยเหรอ
ทำเนื้อผงสักพันองค์ไปถวายท่านอ่ะเพื่อเพื่อให้ท่านแจกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
เนี่ย เนี่ยหนูรออยู่รอที่วัดเนี่ยเพราะว่าวันวันที่ไปงานพุทธาภิเษกเนี่ยออยก็
อืม แต่เดี๋ยวต้องไปคุยก่อน
เช่าเนื้อเงินมา
สบาย
เช่าเนื้อเงินมาก็เลยอาจารย์
องค์หนึ่งสี่พันนะตอนเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอเพราะเช่าเนื้อเงินมาค่ะแล้วก็เอ่อเช่าอิฐ
<laughs> จริง อืม เลขหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนผมจะได้มานะ
เนื้อนวะด้วยเหรอ
เนื้อเงินเลขหนึ่งเนี่ยเออ
เลขหนึ่งด้วย
ใช่ผมก็ถามจีบจีบอยู่บอกหมื่นหนึ่งได้ป่ะพี่พี่หมื่นหนึ่งได้ป่ะ
<chuckles>
มันก็ยังยังยังอยู่นั่นน่ะ
ค่ะอันนี้ก็แบบรอรอพระอาจารย์เทียนชัยที่อาจารย์บอกอาจารย์จะให้ท่านช่วยจานกับกับเจียเอ้ยไม่
อืม อ๋อของคุณออยจาน
จานกับเจิมใช่ไหม
จานเจิมเจิมแป้งเดี๋ยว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 จะให้เดี๋ยวจะให้
<chuckles> ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เพราะคุณออยยังไม่ได้ไปรับใช่ไหม
ยังออยรออยู่ออยรอรอจากอาจารย์อยู่
อ๋อ เราไปพร้อมผมใช่ไหม
นะคะ ค่ะก็รออยู่นะ
ได้ได้
อ้าวนะคะ
ไม่ไม่วันสองวันเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเข้าวัดอยู่
ค่ะอาจารย์
อืม
นะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะอ้าวเดี๋ยวเพื่อนๆแชร์กันหรือยังคะตอนนี้อาจารย์พร้อมแล้วนะคะอ่า
ครับ อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับเริ่มจากพระกริ่งก่อนนะครับกริ่งรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างที่วัดไตรมิตรนะครับปลูกเสกหนึ่งพรรษา
ค่ะ หนึ่งพรรษา
อ่าปลูกเสกหนึ่งพรรษาเหมือนกันเอ๊ะทำไมวันนี้มีแต่เรื่องหนึ่งพรรษา
โอ
อ่าอัน้นี้เขาเรียกว่ากริ่งรุ่นอุดมสุขนะรุ่นอุดมสุขนะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยวัดไตรมิตรสร้างถวายโดยพระมหาสุรขันธ์
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นหลวงปู่อายุได้ร้อยห้าปีนะครับเสกพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีที่วัดป่าหนองหล่มเมื่อวันที่แปดเมษายนนะครับจำนวนการสร้างไม่เยอะนะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ขอบอกก่อนรุ่นนี้มีแค่หกร้อยองค์เท่านั้น
อุ้ยน้อยมาก
น้อยนะทั้งพระกริ่งทั้งพระปิดตารู้สึกว่าปิดตาเนี่ยจะไปเยอะพระผง
อ๋อ
ไม่ธรรมดานะครับแล้วสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะอาจารย์
หลวงพ่อสมวัดบ้านด่านอันนี้ศิษย์เอกหลวงพ่อเอียเพิ่งมรณภาพไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
อืม ค่ะ
นะไปร่วมปลุกเสกด้วยหลวงปู่ละไมนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ก็ดังมากอายุร้อยร้อยหนึ่งปี
ค่ะ
นะครับครูบาเที่ยงธรรม ศรีสะเกษนี่ก็เก่งนะครับหลวงปู่ฤทธิ์ วัดบ้านโนนนะหลวงปู่สวงนักบุญแห่งบ้านสายลมบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> อธิมาอธิษฐานจิตตั้งกสิณไฟปลุกเสกนะครับ สมัยนั้นเนี่ย ปลุกเสกหลายวาระนะครับพิธีที่วัดไตรมิตรด้วยแล้วก็เสกที่วัดป่าหนองหล่มด้วยนะครับแล้วยังมีท่านสมเด็จธงชัย
ค่ะ
ท่านได้นั่งเมตตาอธิษฐานจิตนะครับปลุกเสกอีกต่างหาก นะ
อืม
และยังมีหลวงปู่คำพันธ์หลวงปู่พรหมมานะครับโอ้
อืม
เยอะหลายหลายรูปนะครับ
หลายรูป
นะเบ็ดเสร็จเนี่ย น่าจะไม่เกิน สองสาม ชนิดน่าจะไม่เกิน ห้าพัน องค์
ค่ะ
นะรวมกันนะครับ อ่ะ วิธีการสังเกตนะครับ การสังเกตพระกริ่งนะครับเพื่อนๆต้องจำสรีระจำใบหน้าก่อนนะพวกนี้นะครับถอดมาจากกริ่งนอกหมด ต้นแบบนั่นก็คือกริ่งจีนนอกนั่นเอง นะครับนะเห็นไหมจะมีลักษณะคล้ายๆกริ่งใหญ่
อืม ค่ะ
นะกริ่งใหญ่เนี่ยเป็นต้นแบบของพระหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ทิมเอ่ย นะวัดสุทัศน์เอ่ยวัดบวรอย่างเงี้ยนะครับวัดบวรเอ่ยหลวงปู่โต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันที่เนื้อโลหะขนาดไซส์แล้วบัวอย่างเงี้ยนะ
อืม
พุทธศิลป์จะแตกต่างกันแต่หน้าตาเนี่ยจะละไม้คล้ายกัน
ค่ะ
นะตาเหมือนคนจีนนะครับตาชี้ๆนะครับจมูกโด่ง
เฉียว ๆ
นะพวกนี้นะครับเวลาพระบางองค์เนี่ยสวยเดิมจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยพระนอนกล่องนะครับมีกล่องเดิมก็จะมีคราบแป้ง
อ๋อ เนี่ยเหรอคะ?
จะมีปูนทนไฟอยู่นะครับคราบปูนคราบอะไรเงี้ยเป็นสีขาวให้เห็นนะครับผิวพรรณเนี่ยออกเหลือง
อ๋อ ค่ะ
นะเป็นทองเหลืองเลยนะครับแต่เวลาเราลงกล้องเนี่ยก็จะมีสีดำสีอะไรแซมเล็กน้อยนะครับ นะผิวเป็นมะระนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยผิวจะมีเป็นผดมะระผิวไม่ค่อยเรียบนะแต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยคมชัดลึกนะครับหูหนาใหญ่เห็นไหมครับ นะหูหนาใหญ่เม็ดพระศก เรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยเท่ากัน นะใช้ตัวตอกตัวเดียวกันนะครับย้ำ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 ไปเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ตัวตอก
ค่ะ
เท่ากันหมดเลยนะครับ ดูความคมชัดนะครับ เกศเป็นเกศตุ้ม นะครับสิ่งสำคัญนะครับหน้าหลังต้องมีรอยประกบเห็นไหมครับ พระหล่อนะครับพระหล่อโบราณทุกชนิดเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีตะเข็บข้าง
อ๋อ
อ่าเขาจะมีตะเข็บข้างนะครับบ่งบอกได้ว่านั่นแหละมีบล็อกแม่แม่แม่พิมพ์หน้าหลังนะครับเขาขึ้นหุ่นเทียนมาเสร็จฉีดแวดฉีดอะไรเสร็จก็นำมาประกบกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกองค์จะมีร่องเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะมีเส้นผ่าเส้นแบ่งนะครับตะเข็บ อันนี้เก็บงานเก็บงานได้ดีเรียบร้อยแขนนะครับแขนใหญ่ล่ำนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ย จากความหนาความใหญ่ความล่ำนะครับ
ค่ะ
สร้อยสังวานนะครับสร้อยสังวานคมชัดลึกครับ ผ้ารุ่นนี้เล่นง่ายมีโค้ด
มีโค้ด
มีโค้ดนะครับ สร้อยสังวานคมชัดนะครับ หม้อน้ำมนต์หม้อน้ำมนต์นะครับก็จะมีรูปทรงเรียวนะครับแต่ใหญ่แต่ล่ำนะครับเรียวแต่ล่ำเห็นไหมครับจะหนาๆนิดนึง มือนะครับมือใหญ่ นะครับนิ้วโป้ง ใหญ่นะครับนิ้วโป้งแล้วก็มือที่แผ่มานะครับคมชัดลึกชัดเจนนะครับนิ้ว นี่ถอดกิ่งใหญ่มาเลยนะครับลักษณะนี่เหมือนกิ่งใหญ่ คล้ายกิ่งใหญ่มากๆนะครับ
อืม ค่ะ
มือเป็นคล้ายๆปีกล้วย เพื่อนๆดูความคมนะครับดูความคมเป็นหลักเห็นแป้งไหม
ค่ะ อา
นะยิ่งมีแป้งนะครับยิ่งยิ่งดูง่ายคราบดินเบ้าคราบอะไรนั่นเองฝังอยู่ตามซอกนะต้องมีให้เห็น
ตาม
พวกนี้ละเอียดยิบนะครับเป็นมวลสารเล็กๆละเอียดเหมือนแป้งอ่ะเหมือนแป้งแป้งฝุ่นที่เราทาอยู่ปกติทั่วไป
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับอย่างนั้นแหละเวลาเราลงกล้องนะครับจะมีอนูที่เล็กมากนะถ้าเป็นเม็ดใหญ่ๆเมื่อไหร่ก็วางไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อืม
นะครับ <laughs> อ่า
<chuckles>
เนี่ยนิ้วเท้าขา นะครับขาล่ำนะ บัวเด้งเห็นไหมครับ นะพระยุคใหม่จะเป็นอย่างเงี้ยคมชัด
ค่ะ
นะคมชัดไม่เหมือนพระหล่อโบราณนะครับ คมชัดลึกนะบัวเด้งทุกดอกเลยนะล่องแต่ละล่องเนี่ยคมลึกนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนไว้กริ่ง ถีตะสีโลนะครับ
กริ่ง
เป็นตัวหนังสือจมนะ
ค่ะ
นะตัวหนังสือจะอ้วนๆใหญ่ๆนิดนึงนะครับ มองด้วยตาเปล่าเห็นอ่านได้ใจความ
อาจารย์อย่างงี้แบบ อย่างงี้เป็นแบบว่าเจาะมือหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะ ใช้มือใช่ไหม
เจาะเจาะไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้เขาเป็นตัวจมลงไปอยู่แล้วแม่พิมพ์เดิมเนี่ยเขาก็เป็นเอ่อ
อ่าเขาเรียกอะไร อ๋อ เป็นตัวจม
เนี่ยแม่พิมพ์แม่พิมพ์ด้านหลังเนี่ยเขาก็เอาตัวหนังสือมากดเข้าไปเลย
ค่ะ
อ่ากดให้เป็นร่องจมลงไปก็กลายเป็นตัวหนังสือปรากฏอย่างเงี้ย
อืม
นะ ส่วนใต้ฐานนะครับใต้ฐานมีการอุดกลิ่งนะเห็นไหมครับอุดกลิ่งเจาะรูเล็ก เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
อืม
ชัด
เจาะรูเล็กนะครับเจาะรูเล็กนะ
ค่ะ
รอยตะไบมีให้เห็นเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะปัดปัดให้เนียนนะครับรอยตะไบก็ปรากฏร่องรอยอยู่บ้างนะครับตะไบค่อนข้างละเอียดนะครับตะไบยุคใหม่ นะเห็นไหมครับเพียงแต่ว่ารอยถากรอยอะไรเงี้ยอาจจะโดนไม่เต็มที่นะครับ
อืม
ส่วนโค้ดนะครับเห็นไหมครับโค้ด อ่าเดี๋ยวขอขอภาพนิ่งหน่อยขออนุญาตนะครับขออนุญาตส่องดูโค้ดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
มันมีเขี้ยวอยู่
อือฮึ
นะครับ
อ่า ภาพนิ่งเป็นภาพเราเอง <laughs> ดีค่ะ
อ่าเอ่อ
เออ
ในโค้ดนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าอ่าจะมีจุดไข่ปลานะครับจุดไข่ปลาอยู่ตรงบริเวณหัวแล้วก็จะมีรอยถากอ่านะครับ
ค่ะ
อ่ะ เอ้ยนี่มันโค้ดดอกจันไม่ใช่แล้ว อันนี้มันอันนี้อันนี้มันมันรู้สึกจะก้นกลิ่งอันนี้
คนละโค้ดใช่ไหมคนละโค้ด คนละอันเนี้ย
ไอ้กิ่งสมปรารถนาป่ะคนละก้นแล้ว
จ้ะ <chuckles>
ต้นคนละตัวนะครับ มา ฟึบ จ้าเอ๋ นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับนี่ฟึบ
นี่เป็นตัวอะไรนะอาจารย์
ตัวตัวยะ
ตัวยะ
เนี่ยบริเวณปลายนะครับบริเวณปลายตรงเนี้ย
ค่ะ
<coughs> จะมีจุดไข่ปลาอยู่นะครับ จุดไข่ปลานะครับแล้วบริเวณสันตรงกลาง จะมีอีกสามจุดเนี่ยหนึ่งจุดสองจุดสามจุดนะครับจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆอยู่นะครับในร่องของโค้ด แล้วโค้ดนะครับ เวลาเราตะแคงข้างอย่างเงี้ย จะมีรอยถากเห็นไหม จะมีรอยถาก
ค่ะอาจารย์
ของมีคมคลูดลงไป นะก็จะเป็นรอยถากเป็นซี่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 นะครับถ้าสันนอกอย่างเงี้ยไม่มีซี่ไม่มีรอยถากไม่มีเม็ดไข่ปลาบริเวณนี้หนึ่งเม็ดแล้วตรงกลางนี่อีกสามเม็ดนะครับตรงกลางเนี่ย
อืม
เนี่ย อาจจะเก้ได้ โค้ดเบอร์ตื้นไม่ได้อาจจะเป็นโค้ดถอดมาในตัว นะครับ <coughs> ไปว่ากันต่อกับปิดตา
ค่ะ
ปิดตารุ่นนี้นะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าปิดตาเงินมา
อืม ปิดตาเงินมา
อืม ใช่ปิดตารุ่นเงินมา
แต่งามจังเลยนะอาจารย์ งามมากเลย
สวยๆขนาด ค่อนข้างเขื่องนิดนึง
ใช่
อืม
นะคะ อ่า รุ่นนี้ ปิดตารุ่นเงินมานะ
อืม
หลวงปู่หมุน
ออกวัดไตรมิตรเช่นกัน
ค่ะ
นะครับ นะ ดูสังเกตพิจารณาดูความคมนะครับดูความคมชัดก่อนเหมือนกันไล่ตั้งแต่นิ้วมือเลยนะครับ นิ้วมือให้คมๆนะครับคมแบบนี้เลย
ค่ะ
นะห้ามเบลอตื้นนะครับนะถ้าเบลอตื้นเมื่อไหร่อาจจะเป็นภาพถอดพิมพ์มานะครับ
ค่ะ
นิ้วแต่ละนิ้วนะครับชัดเจน ลึกนะครับมือมืออูมนะครับเนี่ยมองดูด้านข้าง
อืม
มืออูมนะครับยกสูงๆหน่อยอูมอูมหน่อยนะครับนี่
ค่ะ
ผิวเป็นมะละนะครับนี่ผิวพรรณขรุขระขรุขระค่อนข้างเป็นขรุขระเป็นมะละหูใหญ่ล่ำนะครับเม็ดพระศกคมชัดลึกทุกเม็ดนะครับ
อืม
อ่านี่คือเม็ดพระศก อ่า แล้วตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหม
อืม
ก็จะมีผิวเป็นคล้ายๆผิวมะกรูดขรุขระขรุขระ
ค่ะ
นะครับผิวไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ คมชัดลึกนะครับหูใหญ่ หูใหญ่ สังกตินะครับคมชัดลึกตัวยัน ตัวยันก็เหมือนกันนะครับ นี่ตัวเทาะนะครับ ขมวดขึ้นไป จนถึงเกือบๆจะสุดเลยนะครับ สังกติที่พาดผ่านก็มีความลึกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นด้านข้างแขนใหญ่ๆแขนล่ำๆหน่อยนะครับ แขนใหญ่ล่ำอีกหนึ่งฟังนะครับ นี่ เห็นไหมก็จะมีเส้นตะเข็บอยู่ดี นะครับจะมีเส้นตะเข็บมาตะเข็บนะครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับพระยุคใหม่
ค่ะ
ทีนี้มาดูใต้ฐาน ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลักการพิจารณาโค้ดนะครับเหมือนกันเลยนะครับบริเวณนี้ จะมีจุดไข่ปลานะครับในร่องนะครับอยู่ตรงปลายหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมีอีกสามเม็ดนะครับ เราพยายามจำฟอนต์ให้แม่นๆนะครับเนี่ย
ค่ะ
มุมหักเหมุมโค้งมุมหักเหอย่างเงี้ยรอยหยักรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พยายามจำให้แม่นๆ
ค่ะ นี่เป็นเนื้ออะไรนะคะอาจารย์
เนื้อทองทิพย์
อะอะไรนะคะ
ทองเหลือง
เนาะเนื้อทองเหลือง
อ่าทองเหลืองแต่เขาเรียกทองทิพย์ทองทิพย์นะครับ
ปกติไม่ค่อยเห็นมีเนื้อทองเหลืองสักเท่าไหร่เลยอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ปกติพระรุ่นใหม่ๆเขาไม่ค่อยทำทองเหลืองกัน
อืม
นะครับเห็นไหมครับผิวขรุขระนะครับ นะ มือเท้านิ้วคมชัดลึกล่ำนะครับล่ำทุกสัดส่วนเส้นตะเข็บนะครับเห็นไหมครับเส้นแบ่ง ชัดเจน นะ พระหล่อยังไงก็ต้องมีตะเข็บให้เรามองเห็นนะครับมันจะซ่อนไว้ตามหลืบตามซอกต่อให้อย่างเงี้ยเขาลบออกหมดนะครับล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 บนะครับก็จะเหลือเห็นไหม
อืม ค่ะ อ่า
ก็จะมาเหลือด้านในด้านในด้านล่างเนี่ย
ค่ะ
ปึ๊บ นะตัวยันนะครับ
อืมชัดเจนทุกอันเลย
ลึกมากนะครับใครมีแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าไม่มีราคานะ
ค่ะ
อ่าอย่าเห็นเป็นกล่องเออวัดเตามิตรวัดไตรมิตรไม่แพงไม่แพงอย่างนี้องค์หนึ่งห้าหกพันนะ
ราคา ราคาหนึ่งตอนนี้เหรอคะอาจารย์ราคากลางเหรอคะ
ใช่ครับสมัยก่อนมันหมื่นกว่าบาท
อืม
ตอนนี้เหลือห้าหกพันนะครับ
ค่ะ
แพงเงียบพวกนี้
เดี๋ยวต่อไปน่าจะดีดตัวไหมอาจารย์
ก็ถ้าไม่ทะเลาะกันก็ดีอะ
<laughs>
<laughs> แย่เล่นแย่เล่น
เนาะ
<laughs> เออ
อ้าว ยังไงแล้วดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะไปดูย้อนหลังกันได้ในเพจ Facebook นะคะแล้วก็ใน YouTube กด
ครับ
Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดนะคะเดี๋ยวพักสักครู่เพราะว่า
อืม
ช่วงหน้าเปิดสายให้โทรเข้ารายการรีบโทรเข้ามานะคะเพราะจะสังเกตว่าทุกๆสัปดาห์เนี่ยคนจะไปกระจุกตัวโทรกันใกล้ๆจะหมดเวลา
ไปกระหน่ำห้านาทีห้านาทีหลังนะครับ
ทุกทีเลย นะคะรีบโทรเข้ามานะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ